ผมถือว่าเพจใหญ่ ผมไม่ นั่น เขาคงไม่เอาชื่อเสียงของตัวเองมาหากินแบบนี้หรอก <laughs> หลุดแล้ว <laughs> อย่าไปล้าง ตรงนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้ FC จ๋า นี่มันคือตัวอะไรเนี่ยจาระบีเหรอไม่น่าจะใช่ตัวยางอุ้ม พวกลักษณะแบบนี้ ถ้ามันเปิดมันติดน้ำมันติด แต่ว่าถ้าเราใส่น้ำมันอีกปุ๊บ มันจะติดไหมหรือว่าเป็นจาระบี จาระบีแห้งมันจะติดไหมล่ะ เออ ถ้าเป็นแบบนี้ แค่ล้างให้สะอาดพอผมว่าในความคิดของผมนะเพราะว่าถ้าเราไปถู ถ้าเราไปถูปุ๊บมันเป็นรอย ของพวกนี้ถ้าเป็นรอยปุ๊บมันจะเกิดอาการไหม้ มันจะทำให้ เละเทะหนักกว่าเดิม แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ น้ำมัน หรือว่า จาระบีแค่นั้นแหละเราไม่รู้ อันนี้เราใช้น้ำมันเลี้ยงดู นี่คือไม่เกี่ยวกับในระบบของอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่ามันเป็นระบบพวก เกี่ยวกับไอ้น้ำมันไอ้น้ำยาหล่อลื่นโดนความร้อนมากกว่าในความคิดของผมนะ พวกนี้ถ้าซ่อมพอถอดซ่อมได้มันไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โต แต่ถ้าเกี่ยวกับระบบไฟหรือระบบไอ้ขดลวดหรืออิเล็กทรอนิกส์อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ อันไหนเราทำพอรู้เราก็รู้อันไหนไม่รู้เราก็ไม่รู้ เราไม่ใช่ว่าจะไปนั่นเก่งทุกอย่าง ใส่น้ำมันแล้วก็หมุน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  เพราะถ้าเราไปเอากระดาษทรายหรือว่าอย่างอื่นหรือว่าอะไรถู มันก็จะเสียหายเกิดเป็นรอยทีนี้เราจะใช้ต่อไปลำบาก งานพวกนี้มันจะเป็นรอยชุบ มันเป็นการเจียเจียผิวเหล็กมา ถ้าเราไปเอาอะไรไปปั่นปั่นมันปุ๊บ มันจะเกิดไอ ตัวที่เราถูอ่ะ มันไม่มีความละเอียดอ่อนพอ เหมือนกับเครื่องที่เขาเจียมา มันจะเกิดเป็นขุยหยาบๆพอมันหมุนใช้ความเร็วหรือความร้อนปุ๊บมันก็จะเกิดการไหม้ที่ง่ายขึ้น นี่ในหลักทฤษฎีของงานที่เคยผ่านมาเยอะๆนะครับ ส่วนอย่างอื่นนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องมากมาย รู้แค่ในส่วนที่รู้ก็พอ อันนี้เอาแค่น้ำมันล้าง ไม่ต้องถึงขั้นเอา ไอ้ ไอ้พวก เบนซินหรืออะไรล้างหรอก แค่ทำความสะอาดตรงนี้ให้นั่นพอ แต่ถ้าเกิดความร้อนวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ แบบนี้ถ้าไม่ไม่ไม่ใส่น้ำมันอีกปุ๊บมันก็จะแห้งอีกต่อไป แต่ไม่รู้ว่า เขาใช้อะไรตอนแรก อืม นี่ข้างหลังข้างหน้า หรือเราจะใส่จาระบีลงไป ลักษณะนี้น้ำมันมันก็ช่วยได้แค่ระยะหนึ่ง มันจะใช้งานยืนยาวไม่ได้เราไม่สามารถที่จะหยดน้ำมันได้ตลอด เอ้าหายไปไหน ถ้าไม่มีไอ้ผ้าทรายไอ้กระดาษทรายเบอร์ที่ละเอียดอ่อนที่สุด ประมาณเบอร์พัน หรืออะไร ไอ้นั่นอ่ะอย่าไปขัดมันเลยใช้แค่ตัวนี้ปั่น ปั่นแค่ไม่ให้มัน ไม่ให้มันไม่ติด ปั่นไม่ให้ไอ้พวกเศษเก่าๆ ให้มันไหลออกแล้วเราก็เช็ดออกแค่นั้นพอ ทำความสะอาดแค่นั้นใส่เข้าไปคืน พวกนี้มันใช้การหมุนฟรีอย่างนี้แหละหมุนฟรีที่ตัวตัวตัวลวดมากกว่า โอ้พึ่งพึ่งพึ่ง มันมีเสียง อ๋อ ไม่มีเสียงด้วย อืม ต้องมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค โอ้ไอ้กวง เย็นสบายไร้กังวล เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะจ๊ะ FC จ๋าโอเคนะจ๊ะรู้เรื่อง